เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ส่วนมากเราจะรีวิวแต่รถเก๋งรถ เอส ยู วี เนาะนานๆที่นานๆทีจะรีวิวรถกระบะบ้างนะคะคันนี้นะคะก็เป็น Isuzu D-Max สี่ประตูเกียร์ออโต้นะทุกคนดูสิคันนี้สีขาวสวยมากเลยสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้เอ่อไปดูภายในของคันนี้ค่ะว่าสวยขนาดไหน ว้าวดูสิเข้ามาขอเข้ามาดูภายในของรถคันนี้กันนะคะไปขอสตาร์ทแป๊บนึง ดูสิเพลงดังจังเลยอะ อ่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะทุกคนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ส่วนเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเท่านั้นอ่ะไปลืมบอกไปว่าคันนี้เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะทุกคนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้สวยมากๆเลยไปดูด้านหลังของรถคันนี้กันค่ะ ดูด้านหลังของรถคันนี้กันนะคะ ก็ดูสิภายในโอ้ยไอภายในที่เก็บของใหญ่โตมโหฬารมากสำหรับใครนะคะสำหรับใครเอ้ยสำหรับเพื่อนใน TikTok ของเฟนนะคะที่ที่ติดตามเฟนอยู่คนไหนชอบกระบะก็สามารถติดต่อเฟนได้เลยนะ